สวัสดีครับ วันที่ 18 สิงหาคม 2567 ผมตื่นแต่เช้าครับ นั่งรถสามล้อขึ้นไปบนยอดเขาเตี้ยๆที่อยู่กลางเมือง Mawlamyine เมือง Mawlamyine หรือเมืองเมาะลำไยครับ เมือง Mawlamyine เป็นเมืองเอกของพม่าทางตอนใต้ เมืองใหญ่ๆของพม่า เช่นเมืองย่างกุ้งนะครับ เมืองมันดาเลย์ เมืองเนปิดอร์ และก็เมือง Mawlamyine เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศพม่า และที่ Mawlamyine นี่นะครับ จะเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าตั้งอยู่ปากแม่น้ำสาละวิน แม่น้ำสำคัญของเอเชียอาคเนย์ เป็นแม่น้ำสายที่ยาวมาก กำเนิดจากโน่นนะครับ ทิเบตนะครับ ไหลผ่านกั้นพรมแดนระหว่างไทยพม่า แล้วก็มานี่แหละครับ มาลงที่อ่าวเมาะตะมะ ที่เมือง Mawlamyine นี่แหละครับ เพราะนั้นเมื่อขึ้นไปบนยอดเขาไจ๊ตะลานเนี่ย ที่เจดีย์ไจ๊ตะลานเนี่ย มองลงไปเนี่ยนะครับ ทางด้านทิศตะวันตก ก็จะเห็นแม่น้ำสาละวิน ซึ่งจะไหลไปลงอ่าวเมาะตะมะ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์ค มองได้รอบทิศทาง 360 องศา เห็นเมือง Mawlamyine โดยรอบ วิวทิวทัศน์สวยงามมากครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะมาเวลาไหนก็ตาม เช้า กลางวัน เย็น บริเวณนี้จะทิวทัศน์สวยงามมากครับ ผมไปที่เจดีย์ไจ๊ตะลานเนี่ยหลายครั้งแล้วครับ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 3 แล้วหรอครับ ทุกครั้งที่มาก็มีความชื่นชมประทับใจกับความงดงามของวิวทิวทัศน์ และข้อสำคัญครับ ได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง Mawlamyine ก็คือเจดีย์ไจ๊ตะลัน เป็นเจดีย์เก่าแก่โบราณสร้างมาตั้งแต่สมัยกษัตริย์มอญ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 1418 นะครับ 1418 ตอนนี้มัน 2567 แล้วล่ะครับ มันก็มาเป็นพันปีแล้วล่ะครับ ถ้าพูดถึงเจดีย์ไจ๊ตะลันเนี่ย คนไทยเราเนี่ยจะรู้จักกันดี เพราะว่าเมื่อจรัลมโนเพ็ชรเอาตำนานเล่าขานของชาวเชียงใหม่ ก็คือเจ้าน้อยสุขเกษม ลูกเจ้าเมืองเชียงใหม่ มาศึกษาต่อที่เมือง Mawlamyine เนี่ยตอนที่อายุ 15 เจ้าน้อยเนี่ยเป็นชายหนุ่มรูปหล่อ แล้วก็มาพบรักกับสาว Mawlamyine สาว Mawlamyine คนนั้นชื่อหม่าเมียครับ เป็นลูกแม่ค้าชาวพม่าเมือง Mawlamyine นะครับ เป็นสาวงามขายบุหรี่อยู่ที่ตลาดเซโจ ตลาดเซจีครับ จีที่แปลว่าใหญ่นั่นแหละ ตลาดสดทางเมือง Mawlamyine นี่แหละครับ การพบรักกันก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยา ก็ได้มาสาบานรักกันที่เจดีย์ไจ๊ตะลันนี่แหละครับ แต่ตำนานนี้คนพม่าไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับ แต่ว่าคนไทยเนี่ยจะรู้เรื่องดีเพราะว่าเพลงของจรัลมโนเพ็ชร ไจ๊ตะลันบนยอดเขาอันศักดิ์สิทธิ์และสวยงามนี่นะครับ ภายในบรรจุพระเกศาธาตุและพระทันตธาตุของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ คน Mawlamyine หรือคนมอญคนไทย คนพม่าทั่วไปก็จะเคารพนับถือบูชา แล้วสร้างอยู่บนสถานที่ที่สวยงามโดดเด่นมากครับ ใครมา Mawlamyine เนี่ย ถ้ามาไม่มาถึงที่นี่ก็จะถือว่าไม่ถึง Mawlamyine เลยครับ ทุกคนต้องมาเพราะว่าข้างบนเนี่ยนอกจากจะศักดิ์สิทธิ์แล้ววิวทิวทัศน์สวยงามมาก และบนยอดเขาเนี่ยยังมีพุทธสถานอีกมากมายทีเดียวครับ คนไทยเรียก Mawlamyine แต่คนพม่าออกเสียงเป็น Mawlamyine ครับ เป็นเมืองใหญ่ของพม่า แม่น้ำที่เห็นอยู่เบื้องหน้าก็คือแม่น้ำสารวินนะครับ แล้วก็จะมีสะพานทาวินบริดจ์เป็นสะพานที่ยาวที่สุดของพม่า ยาวที่สุดในอดีตนะครับ ตอนนี้ก็ถูกลบสถิติโดยสะพานข้ามแม่น้ำอิราวดีที่เมืองปะโคกุนะครับ เพราะฉะนั้นสะพานแห่งนี้ก็เลยยาวเป็นอันดับ2ของพม่าละครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสะพานที่ยาวมาก เพราะว่ามีทางรถไฟคู่กันไปด้วยนะครับ เมื่อขึ้นมาบนเจดีย์ไจ๊ตะลันเนี่ย จุดหนึ่งที่เพลงของจรัลมโนเพชรก็จะโผล่ขึ้นมาในหัวทีเดียวนะครับว่า มาเมียเป็นสาวแม่ค้า คนพม่าเมือง Mawlamyine ฟังเพลงบางส่วนจากนักร้องที่เขาร้องเพราะมากชื่อน้องปรางนะครับ ให้ฟังนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวติดเรื่องลิขสิทธิ์
มาเมียมายอมักไผมอบใจให้หนุ่มเจือเจ้า เป็นลูกอุปราชเท้าเจียงใหม่ แต่เมื่อเจ้าชายจบการศึกษา จำต้องลาจากมาเมียไป เมื่อโดนมีดสับ ดาบฟัน หัว
เรื่องตำนานเล่าขานก็บอกว่ามาเมียกับเจ้าน้อยเนี่ยพบรักกันแล้วก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยา พอเจ้าน้อยเรียนจบก็กลับเชียงใหม่ สองสามีภรรยาก็มาสาบานรักกันบนเจดีย์ไจ๊ตะลันนี่แหละครับ อันศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ยก็ขอให้มีอันเป็นไป นะครับเจ้าน้อยกลับไปเชียงใหม่ มาเมียก็ปลอมตัวเป็นชายติดตามไปด้วย แต่เมื่อกลับไปแล้วเนี่ยนะครับ เจ้าน้อยก็ต้องไปแต่งงานกับหญิงอื่น ที่พ่อแม่เนี่ยเขาจัดวางไว้ให้ มาเมียก็เสียใจสยายผมมวยลงเช็ดเท้าของเจ้าน้อยก่อนกลับนะครับ ก่อนกลับมามะละแหม่งแล้วก็กลับมาบวชชี ส่วนเจ้าน้อยนั้นก็ตรอมใจอยู่ที่เชียงใหม่ก็เสียชีวิตด้วยอายุเพียง 33 ปีเขาว่าประมาณนั้นก็เป็นเรื่องเศร้านะครับผมก็เล่าละเอียดไม่ค่อยได้แล้วครับเดี๋ยวร้องไห้เป็นเรื่องเศร้าที่จรัลมโนเพ็ชรมาแต่ง ร้องเพลงคนไทยก็จะรู้จักเพลงนี้กันดีแล้วครับมาเมียเป็นสาวแม่ค้า คนพม่าเมืองมะละแมง
คม ทูลา สยายผมลง เจ็ดบาทบาทา ขอลา ไปก่อนแล้วจากนี้ เจ้าชายก็ตรอมใจตายมาเมียเลยไปบวชชี ความฮักมักเป็นจะนี้ แล้ว
ท่านผู้ชมครับถ้าติดลิขสิทธิ์เนี่ยก็จะอาจจะต้องทำคลิปใหม่นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เน้นเรื่องหมาเมียหรอกครับเพราะว่าคนพม่าเขาก็ไม่ค่อยได้มีตำนานเรื่องนี้กันสักเท่าไหร่เรื่องนี้ไม่ได้มีในประวัติศาสตร์นะครับเป็นเรื่องที่เล่าขานกันต่อมา แต่อยากจะบอกว่าบนเจดีย์ไจ๊ตะลันเนี่ยวิวทิวทัศน์มันสวยงามมากนะครับเมื่อมองไปรอบๆองค์พระเจดีย์เนี่ยนะครับบนเนินเขาแห่งนี้จะเห็นเมือง Mawlamyine ออกไปรอบทิศทาง360องศา สมัยอังกฤษปกครองพม่านะครับจริงๆแล้วอังกฤษเนี่ยเขาก็ปกครองพม่าอยู่นานเขาก็ใช้เมืองนี่แหละครับเมือง Mawlamyine นี่แหละเป็นศูนย์กลางในการปกครองจะเรียกว่าเป็นเมืองหลวงก็ได้นะครับ อังกฤษปกครองพม่าอยู่เป็นร้อยปีเลยนะครับประมาณสัก120ปีนะฮะ เพราะฉะนั้นที่เมือง Mawlamyine เนี่ยก็จะมีบ้านเรือนรูปแบบโคโลเนียลอยู่เยอะมากมายแล้วก็มีโบสถ์คริสต์นะครับจริงๆแล้วเมื่อก่อนไม่มีโบสถ์คริสต์ก็โบสถ์คริสต์ก็มามีช่วงอังกฤษปกครองนี่แหละครับ เพราะนั้นที่เมือง Mawlamyine หรือเมือง Mawlamyine เนี่ยนะครับจะมีวัดทางพุทธศาสนาศิลปะมอญเยอะแยะมากมายแล้วแต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ยนะครับงดงามมากท่านผู้ชมเป็นต้นว่าบนไจ๊ตะลันเนี่ยนะครับพระพุทธรูป รูปแบบของมอญเนี่ยงดงามมากจริงๆครับและเจดีย์ไจ๊ตะลันก็เป็นรูปแบบมอญนะครับสวยงามมากครับท่านผู้ชมตะลึงเลยล่ะครับการแกะสลักไม้ศิลปะบนเจดีย์แห่งนี้เนี่ยดูเพลิดเพลินเป็นชั่วโมงชั่วโมงเดินดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อครับ เจดีย์ไจ๊ตะลันสีทองอร่ามตาสูงเด่นเป็นสง่ามองได้รอบทิศทางจะมาทางทิศไหนของเมือง Mawlamyine ก็จะต้องมองเห็นเจดีย์ไจ๊ตะลันนี่ละก่อนนะครับ เจดีย์ไจ๊ตะลันเนี่ยก็ซ่อมบำรุงบูรณะเรื่อยมาปัจจุบันมีความสูง 46 เมตร หลายครั้งก่อนหน้านี้ที่ผมมาเจดีย์ไจ๊ตะลันก็จะมีพุทธศาสนิกชนขึ้นมาบนเจดีย์นี้มากมาย แต่ผมก็มาวันนี้มาแต่เช้านะครับ 8 โมงเช้า ฟ้าสวยมากครับท่านผู้ชม ผู้คนยังไม่เยอะมากมาย ทำให้บนเจดีย์นี่สงบสวยงาม ท่านผู้ชมครับฟ้าเป็นใจมากเลย สวยจริงๆครับ ผมก็เดินไปรอบเจดีย์ เดินหลายรอบแล้วครับ และผมก็ มีนัดกับน้องแฟนคลับคนหนึ่ง ซึ่งเขามาจากเมืองไทยนะครับ เขามาทำงานอยู่ที่ Mawlamyine นี่แหละ ทำงานโรงไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าส่งให้รัฐบาลพม่า โรงไฟฟ้าเขาก็อยู่ใกล้ๆกับถ้ามองจากยอดเขานี่ก็จะมองเห็น โรงไฟฟ้าละครับ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าขอ คุณพี่มา Mawlamyine เนี่ย ผมขอนัดเลี้ยงข้าวคุณพี่สักมื้อหนึ่ง ผมบอกไม่เป็นไร แค่เจอก็พอแล้วดีใจ เรามีแฟนคลับคนไทยที่อยู่ที่ Mawlamyine เนี่ยเป็นเวลาเขาบอกเป็นแฟนคลับมา10 ปีแล้วครับ ผมก็เลยชวนน้องบัวขาวเนี่ยมาเดินไหว้เจดีย์กันออกกำลังกายชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของเมือง Mawlamyine ครับท่านผู้ชมนี่จะเห็นว่าบนเจดีย์เนี่ยมีพุทธศาสนิกชนไม่กี่คนในยามเช้าที่สวยงามขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากครับท่านผู้ชมอดรนทนไม่ได้ที่จะหยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็แบ่งปันภาพสวยๆแบบนี้เจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงามให้กับท่านผู้ชมครับอย่าลืมถ้ามามะละแหม่งนะครับช่วงนี้ก็อาจจะมายากลำบากหน่อยนะครับแต่ว่าการมาเที่ยว Mawlamyine ครับท่านผู้ชมหลายคนถามว่าแล้วไปพม่าช่วงนี้ไม่อันตรายหรือ เดือนสิงหาคม 2567 ผมเน้นย้ำครับจะมาพม่าเนี่ยมาได้ 14 วันโดยไม่ต้องขอวีซ่านะครับนั่งเครื่องบินมาลงที่ย่างกุ้งแล้วผมก็จ้างรถ แท็กซี่เหมานะครับมาที่ Mawlamyine นี่นะครับช่วงนี้น้ำมันอาจจะขาดแคลนแต่ว่าก็ไม่ได้ขาดแคลนจนมาไม่ได้นะครับเพราะว่าคนขับแท็กซี่เขาก็มีความสามารถในการที่จะไปเติมน้ำมันที่ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันนะครับราคาอาจจะแพงกว่าท้องตลาดนิดหน่อยแต่ว่าก็เติมได้นะครับถึงราคาจะแพงกว่าท้องตลาดของพม่าแต่ก็ราคาน้ำมันก็ยังถูกกว่าประเทศไทยครับลิตรละ36 บาท นอกจากมาไหว้พระได้บุญกุศลอุ่นใจได้วิวทิวทัศน์ที่สวยงามได้กราบพระได้สวดมนต์ได้ออกกำลังกายครับท่านผู้ชมก็มีความสุขมากมองออกไปรอบๆก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามภูเขาหินปูนที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นคือภูเขาที่เขตติดต่อกับรัฐมอญกับรัฐกะเหรี่ยงนะครับไปทางโน้นนั่นแหละครับโรงไฟฟ้าที่เห็นควันฟุ้งอยู่นั่นแหละครับโรงไฟฟ้าที่ น้องจิตติกรเนี่ยเขามาทำงานที่นี่นะครับเขาบอกมาทำงานอยู่7 ปีแล้วครับกลายเป็นคนพม่าไปแล้ว เขาบอกว่าที่เห็นควันขาวๆนั่นไม่ใช่ควันไฟนะครับมันคือไอน้ำ เมื่อเดินไปรายรอบมองไปรอบๆด้านล่างก็จะเห็นวัดวาอารามรายล้อมเจดีย์ไจ๊ตะลันอยู่มากมายอยู่เบื้องล่างที่นี่มีเจดีย์อูซีนะนะครับแล้วก็เจดีย์ พระมหาไมมุนีจำลองพระไม้ไผ่ แล้วก็มี เจดีย์เขาเรียกอะไรล่ะวัดอินเดียนะครับวัดแขกก็มีอยู่บนนี้นะครับมีเยอะมากมายบนเจดีย์ไจ๊ตะลันเนี่ย เดินชมทั้งวันก็ไม่หมดนะครับเยอะมากทีเดียวนะครับแต่เฉพาะเจดีย์ไจ๊ตะลันเนี่ยเราก็ใช้เวลานานมากครับท่านผู้ชมในการที่จะ ชื่นชมกับศิลปวัฒนธรรมที่สวยงามบนยอดเจดีย์แห่งนี้นะครับวิวทิวทัศน์อากาศสวยงามมากท่านผู้ชมชื่นชมกับที่นี่มากเลยครับ นี่เป็นพระพุทธรูปนาคปรกนะครับก็ศิลปะก็แตกต่างจากที่เราเคยเห็นพระนาคปรกในประเทศไทยนะครับก็มีความสวยงามกันเป็นคนละแบบเจดีย์ไจ๊ตะลันเดินไปรอบๆไม่ว่าจะมุมไหนก็สวยงามฟ้าสวยมากเลยครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอดเสียไม่ได้ว่าปลาบปลื้มจริงๆว่าวันนี้ทำไมฟ้าสวยขนาดนี้วิวทิวทัศน์รายรอบองค์เจดีย์สวยงามมากครับมองไปแต่ไกลก็เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเห็นวิวแม่น้ำ เห็นวิวภูเขา นะครับเห็นบ้านเรือนและนี่ก็เป็นพระพุทธรูปแบบมอญครับ มองไปแต่ไกลอีกด้านหนึ่งก็เห็นสะพานข้ามนะครับสะพานข้ามจะมีเกาะแก่งมากมายอยู่บริเวณ ปากแม่น้ำสารวินแห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาแผนที่มาให้ดูท่านจะเห็นว่ามันมีสภาพที่เป็นเกาะเป็นแก่งเพราะฉะนั้นจึงเป็นจุดที่อุดมสมบูรณ์มากครับ นี่ไงครับแผนที่ Google จุดแดงๆนั่นคือไจ๊ตะลันนะครับก็จะเห็นแม่น้ำเยอะแยะมากมายวิวทิวทัศน์รายรอบไปเนี่ยสวยงามด้วย ท้องฟ้า สายน้ำ แสงแดด แล้วก็เจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์อยู่บนยอดเขาไจ๊ตะลันครับ ท่านผู้ชมครับเราเป็นชาวพุทธแล้วก็เราก็อายุมากแล้วเนี่ยนะครับผ่านการเจ็บป่วยมาอย่างมากมายเพราะฉะนั้นการได้มาเดินออกกำลังกายบนสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นความปลาบปลื้มของผมที่ผม คิดว่า ในอดีตเคยคิดว่าตอนที่เราเจ็บหนักก็คิดว่าเราจะมีโอกาสได้มาเดินอีกไหมบนสถานที่ที่สวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ แต่ว่าเมื่อมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปลาบปลื้ม ทุกครั้งที่ผมมาเดินบนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามจะรู้สึกว่าปลาบปลื้ม อิ่มเอม น้ำตาซึมเลยล่ะครับ น้องวัวขาวเป็นคนพม่าบอกว่าไม่เคยมาที่นี่วันนี้ก็พามาเที่ยวเขาก็ดีใจมาก
นี่มันถ่ายยังเอามันเป็นวิดีโอนี่ <laughs> นึกว่ามันเป็นรูปเอาแล้ว
เลยขอถ่ายรูปกันไว้เป็นที่ระลึกอะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ได้ชม ยอดเขาไจ๊ตะลันนี่แล้วนะครับ ก็จะนัดน้องจิตติกรซึ่งเป็นแฟนคลับอยู่ Mawlamyine เนี่ยทานข้าวแล้วหลังจากนั้นผมมีเป้าหมายว่าจะขึ้นไปที่เป็นแลนด์มาร์คของ Mawlamyine อีกแห่งหนึ่งก็คือต่องวาย ต่องวายก็คือเป็น ยอดเขาที่สูงอยู่ใกล้เมือง Mawlamyine นี่แหละครับใกล้สนามบินแล้วก็เป็นจุดที่เป็นธรรมสถานและก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกจุดหนึ่งของเมือง Mawlamyine ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวลงจากยอดเขา Mawlamyine ไอ้ยอดเขาไจ๊ตะลันนี้แล้วก็จะไปทานข้าว แล้วก็จะไป ต่องวายครับ หลายคนคอมเมนต์ถามผมมาว่ามาเที่ยวพม่าค่าใช้จ่ายสูงไหมแล้วจะปลอดภัยไหมผมก็จะตอบตรงนี้นะครับการมาเที่ยวพม่า พม่าเนี่ยเขามีศึกสงครามตลอดแหละครับแต่ว่าเมืองที่ผมมาไม่ว่าจะเป็นย่างกุ้งพะโคหงสาวดี Mawlamyine ใจโทพระธาตุอินแขวนแถบนี้ปลอดภัยครับท่านผู้ชม การมาเนี่ยถ้ามารถโดยสารมันก็ลำบากหน่อยละครับหรือมารถไฟมันก็ลำบากหน่อยละครับแต่ถ้าเช่าแท็กซี่มาเนี่ยผมก็แนะนำว่า มีคุณอังนะครับหรือ คนขับแท็กซี่ที่ผมพามาเนี่ยโกมินเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมาได้เขาคิดค่าเช่าเนี่ยวันละนะครับเติมน้ำมันให้เขาเนี่ยนะครับเขาคิดค่าเช่าค่าขับเนี่ยวันละ 1,000 ค่ากินอยู่อยู่กับเรานะครับแล้วก็ จองโรงแรมให้เขานอนด้วยค่าโรงแรมก็ไม่แพงครับท่านผู้ชมคืนหนึ่งประมาณ300ค่ากินมื้อหนึ่งถ้ากินอาหารพม่าประหยัดประหยัดมื้อหนึ่งก็ประมาณ50 บาทต่อคนครับไม่แพงครับ
ท่านผู้ชมครับ ผมมาที่เจดีย์ไจ๊ตะลันเนี่ย หลายรอบนะครับ และแต่ละครั้งเนี่ย ความรู้สึกไม่เคยเหมือนกันเลยสักครั้งหนึ่ง สิ่งที่มันแตกต่างจากเดิมจากทุกครั้งก็คือ แสงสีท้องฟ้าวันนี้ฟ้าสวยมาก ครับเนี่ย และเจดีย์ก็สวยมาก เมฆหมอกสวยมาก แล้วเราก็จะมีความรู้สึก ดีอะครับ ยามที่เราป่วยหนักบางครั้งเราคิดว่าจะได้ไม่มีโอกาสได้มาเดินอย่างนี้อีกแล้ว แต่เมื่อเราได้มาเดินอีกเนี่ยมันก็รู้สึก เป็นบุญ รู้สึกว่าการทำบุญ
ท่านผู้ชมครับเมื่อเราอายุน้อยๆเราก็จะเร่งเรียนเร่งทำมาหากินเร่งสร้างตัวบางครั้งเราลืมเรื่องดูแลสุขภาพตัวเองไปนะครับแต่เมื่อเราอายุมากขึ้นเราจะรู้ว่าร่างกายที่เราใช้มาถ้าไม่ดูแลมันให้ดีตั้งแต่ต้นเนี่ยมันจะทรุดโทรมมากนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเตือนสำหรับคนที่อายุน้อยๆนะครับให้ดูแลร่างกายตัวเองอย่ามอมเมากับอบายมุขต่างๆเหล้าบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นพิษภัยการกินอาหารนะครับลดหวานลดเค็มกินจืดๆกินผักเยอะๆออกกำลังกายเยอะๆนอนหลับเยอะๆเป็นเรื่องที่ดีมากครับท่านผู้ชมอย่าว่ามารู้ตัวก็สายเสียแล้วนะครับเพราะว่าร่างกายเรานั้นมีคุณค่ามากและสิ่งหนึ่งที่จะประคองชีวิตเราให้อยู่ได้อย่างมีความสุขก็คือ การคิดบวกนะครับท่านผู้ชมการเก็บหอมรอมริบการประหยัดนะครับการใช้เงินอย่างถูกต้องนะครับเราก็จะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องไม่ลืมเลยก็คือการแบ่งปันการทำทานและการทำบุญนะครับการทำบุญก็ทำบุญกับพุทธศาสนานะครับทำบุญกับบิดามารดาและผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้ชมผมดีใจมากเลยมาละแหม่งวันนี้ผมได้เจอแฟนคลับเนี่ยคุณอะไรนะ
จิตติกรครับ
จิตติกรเนี่ย
เป็น FC พี่เข็มมา10 กว่าปีแล้ว
เป็น FC พี่เข็มมา10 กว่าปีโคตรดีใจเลยอ่ะเนี่ยวันนี้เขาอาสาจะมาเลี้ยงข้าวแต่ผมบอกไม่ต้องเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง <laughs> ต่างคนต่างดีใจเพราะว่าคอมเมนต์กันมาประจำท่านผู้ชมเขาก็เลยเนี่ยจะพามากินข้าวที่มะละแหม่งเนี่ย
ไม่ได้พี่ผมเป็นเจ้าถิ่น
แล้วเขาเป็นคนหนึ่งนะที่ช่วยเตือนผมนะบอกคุณพี่อย่าไปแลกเงินที่สนามบินนะให้ไปแลกข้างนอกโอ้โหท่านผู้ชมแลกสนามบินได้103แลกข้างนอกได้160อ่ะโอ้โหต่างกันเยอะมากหนูจะเพิ่มอาหารเช้าที่มะละแหม่งร้านนี้เนี่ยโอ้โห
ท่านผู้ชม
นี่ เมืองก็เป็นเมืองเก่ามากเลยอ่ะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวชวนตุ๊กตุ๊กไปกินข้าวด้วยเย้ไปกินด้วยกันนะโอเคโอเคนะ ไป มา ต้องจูงมือเขาข้ามมาด้วยเผื่อรถชน จะได้ นะ นี่ โอ้อาหารเขาน่ากินมากเลยอ่ะ เนี่ย อาหารเช้าเป็นขนมปังโอ้
你好。
เนี่ยนี่ห่าวเอาเขาน่าจะเป็นคนจีนล่ะ เนี่ยร้านอาหารจีนแน่ๆเลย อ๋อ โอ้คนเยอะเลย นะกินด้วยกันเลยครับโอเค
ข้างนอกโต๊ะไม่ว่าง
เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์กิติกรบอกว่าคนเลยเยอะเนี่ยเยอะจริงๆ
ระวังพี่
มันไม่ได้เยอะทุกร้านนะมันเยอะเฉพาะร้านนี้
ใช่ใช่ร้านนี้ร้านดัง
อ๋อร้านนี้ร้านดังของมะละแหม่งโอ้เนี่ยคนนั่งเต็มเลยอ่ะ เนี่ยมีรอหน้าร้านอีก เอาเป็นว่า นี่ถ้าไม่ได้คุณนะพี่ก็ได้มากินร้านอร่อยนะเนี่ยเขาเป็นวิศวกรมาทำงานอะไรนะโรงไฟฟ้า
กิติกร
ครับอยู่โรงไฟฟ้าครับ
โอ้โหพี่ยืนอยู่บน Kyaik talan แล้วถ้าพี่เห็นควันเยอะๆนั่นป่ะพี่มองไปทางนู้น
ไอ้น้ำก็เป็นไอ้น้ำ ใช่ใช่
ที่เป็นไอน้ำเหรอพี่มองออกไปทาง
ใช่
ทางผาอังใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ทางภูเขานั่นใช่ไหมอ๋อเหรออยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว
ใช่ อยู่มา7 ปีแล้วครับ
7 ปีกลายเป็นคนพม่าไปแล้ว <laughs> พี่เห็นใน Facebook คุณแต่งตัวเป็นคนพม่าหมดทุกอย่างนะรู้จักวัฒนธรรมประเพณีร้านนี้เขาเรียกว่าร้านอะไรอะครับ
เออผมสำเนียงไม่ได้ครับ
เอาเป็นสำเนียงไม่ได้แต่ว่าเป็นร้านอาหารจีนใช่ไหมติ่มซำเนี่ยโอ้โห
มีทุกอย่างครับมีทั้ง มีเยอะมีหลายอย่างครับ
โอ้ โอ้ อ๋อนี่คือเขาเอามาวางเนี่ยเราก็หยิบไปได้เลยแล้วเขามานับเอาใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่ว่าเรากินต้องกินให้หมดไม่ใช่นะ โอเคงั้นเริ่มได้เลยใช่ไหม
ครับ
โอเคโอเค
ตามสบายเลยครับโต
อ่ะ บอกว่าอะไรนะ
กินข้าว
โอเคหนูบอกเขาเลยกินข้าว เนี่ยกินข้าวสามล้อกินข้าวด้วยกัน ทะเมซาเหรอ กินข้าวนี่ภาษาพม่าว่าอะไร ทะเมซานะอ๋อทะเมซาไม่ใช่ฮบบายนะฮบบายนี่เขมรเอาไปหลายประเทศงงละอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าวซอยเปรี้ยวครับ
ข้าวซอยเปรี้ยว
ครับ
พม่าเรียกข้าวซอยเปรี้ยวเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
อะไรที่เป็นเส้นๆเรียกข้าวซอย
ครับ
เดี๋ยวมาพม่าจะได้กินได้อ๋อมี คือคล้ายๆกับข้าวซอยทางภาคเหนือของไทยป่ะ
ไม่พี่
คนละอย่างเลยเหรอ
คนละอย่างครับ ไอ้ประเภทเส้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าข้าวซอย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ ข้าวซอย
ข้าวซอย
ครับ
โอ้ นี่ โอ้ติ่มซำเต็มโต๊ะเลย น่ากินข้าวผัด เนาะ ท่านผู้ชมก็เรียกเขาเช็คบิลแล้วเนี่ย ไอ้ของที่เราไม่ได้กินเขาก็ไม่ได้คิดตังค์นะครับ เนี่ย นี่มา กิติกรเขาควักออกมา30,000อะ30,000ตอนนี้ไม่ถึง300เดี๋ยวเดาดูดิพี่เดาว่าน่าจะ ประมาณ20,000 25,000
ไม่น่าถึงนะ
อ่ะเดี๋ยวดูดิ อ่ะ อ่ะ อันนี้เขาก็ มานับกลับแล้วอุ้ยมีกะหรี่ปั๊บเดี๋ยวเมื่อกี้ลืมกินคือถ้ากินมันต้องกินหมดจานอะไม่กล้ากิน
อันเดียวอันเดียวได้
อ๋อกินอันเดียวก็ได้เหรอ 20,000
26,000หน้าเตาเหรอ
27,000อ๋อ 27,000ก็ไม่ถึง300 200ประมาณเนาะ
ครับประมาณ200
ประมาณ200ก็โอเค อาหารเขาก็อร่อยถือว่าก็อร่อยทีเดียวแหละแล้วยังไงพี่ก็ต้องขอบคุณจิตติกรมากเลยนะที่โอ้ยอุตส่าห์ไม่น่ะนอกจากเราจะติดตามดู
ท่านผู้ชมอาหาร
YouTube พี่แล้วเนี่ยนะยังอุตส่าห์มาเลี้ยงข้าวพี่อีกขอบคุณมากเลยขอบคุณจริงๆดีใจที่ได้เจอนะครับขอบคุณครับขอบคุณคือพี่แปลกใจอ่ะที่คุณบอกว่าทำงานที่นี่เงินเดือนแพงกว่าไทย เนี่ยมีรอหน้าร้านอีก เอาเป็นว่า นี่ถ้าไม่ได้คุณนะพี่ก็ได้มากินร้านอร่อยนะเนี่ย เอ๊ะอันนั้นเป็นมัสยิดหรือโบสถ์อ่ะ
ใช่มัสยิด
อ๋อมัสยิดเหรออันนี้มันเป็นบ้านเมืองเก่าๆทั้งนั้นเลยเนาะ
อ่าใช่พี่
ตั้งแต่รุ่นไหนรุ่นอังกฤษเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อรุ่นอังกฤษปกครอง
กัน
พี่ถือกล้องแล้วถ่ายเป็นหลักฐาน <laughs> คือรถที่นี่มันวิ่งคนละด้านกับประเทศไทยนะ
ใช่ใช่
อ้าวแล้วหนูจะไปขับรถเหรอ ไป เขาไปโรงแรมถูกใช่ไหม เอาแล้ว
สุดท้ายก็ต้องขอบคุณจิตติกรมากนะครับที่มาเลี้ยงอาหารเช้าแล้วก็อร่อยมากทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเราก็เลยได้รับรู้ว่าร้านอาหารอร่อยที่พม่าก็มีแบบนี้แล้วเราก็ได้รับรู้ว่าก็มีแรงงานประเทศไทยมาทำงานที่พม่านะไม่ใช่ว่ามีแต่คนงานพม่าไปทำงานประเทศไทยก็วิวทิวทัศน์ที่นี่สวยงามมากขอบคุณที่ติดตามมาจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบพระคุณมากขอบคุณจิตติกรมากอีกครั้งครับขอบคุณชีวิตที่เดินอยู่ขอบคุณวิวทิวทัศน์ที่สวยงามขอบคุณคุณหมอที่รักษาผมจนมาได้แข็งแรงใหม่อีกรอบขอบคุณครับสวัสดีครับ